สวัสดีครับ มาพบกับ Ford Ranger สองจุดสอง XLT เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าประวัติดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอนอยู่ที่ หมื่น บาทครับ ผ่อน 84 งวด เจ็ดพัน บาทครับผม หรือ เจ็ดสิบสอง งวด เจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี เป็นตัวเกียร์ธรรมดาครับ ยกสูง เป็นรุ่นท็อปสุดของเกียร์เกียร์ธรรมดานะครับ อ่าภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะสะอาดเรียบร้อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอนะครับ แอร์แบ็กคู่ครับผม ABS เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแคปเปิดได้นะครับ รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้น รถมือเดียวป้ายแดงสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อยนนทบุรี สนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า ครับ อ่ารับประกันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับผม